จิตวิทยาทำให้แฟนเลิกกับมือที่สาม ในเจ็ดวันกฎของความผูกพันครับวันนี้สิ่งที่คนไม่สนใจคุณเพราะเขาไม่ผูกพันคุณครับแล้วจิตวิทยาอะไรบ้างครับที่ทำให้คนมันผูกพันกับเรา การทำให้เขาตัดไม่ขาด และเป็นการป้องกันมือที่สามครับ สามจุดหนึ่ง คือการขอให้เขาช่วยสนับสนุนการเงินหน่อยอาจจะครั้งละ สามพัน อ่ะอาจจะของลูกก็ตามแต่พวกนี้คุณอ้างไปครับ ห้าพัน อ่ะ บ่อยๆครับหรือหมื่นหนึ่งแต่ซ้ำๆครับจงจำไว้ว่าเวลาที่แฟนได้ช่วยเหลือคุณบ่อยๆมันจะเป็นจิตวิทยา sunk cost หมายความว่ามนุษย์ถ้าลงทุนอะไรก็ตามแต่ลงไปเนี่ยมันจะผูกพันกับสิ่งนั้นมันจะรู้สึกว่าไม่อยากถอยห่างจากสิ่งนั้น สามจุดสอง ครับคือการขอให้โอนทรัพย์สิน มาเป็นชื่อของคุณครับแต่เรื่องนี้คุณมันต้องทำอย่างแยบยลครับไม่ใช่ทะเลาะกันเมื่อสักครู่แล้ววันนี้ตอนนี้จะไปทำเลยไม่ใช่นะครับคุณต้องมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน เวลาที่อีกฝ่ายเริ่มที่จะทยอยโอนทรัพย์สินมาเป็นชื่อของคุณต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือความหวังเดียวของชีวิตคุณคือคนที่เขาลงทุนเยอะที่สุดคุณคือคนที่เขาผูกพันมากที่สุดคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเสพติดมากที่สุดและเขาจะยิ่งหึงหวงคุณมากขึ้นด้วยซ้ำครับเขาจะผูกพันคุณครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกถ่ายโอนมาอยู่ที่คุณครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ